เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนนะครับวันนี้กลับมาสู่ช่อง Tuckiepie นะครับ วันนี้เรามาอีกแล้วนะครับกับ Tuckiepie เราจะมารีวิวรถต่างๆนานานะฮะ เพื่อให้ทุกท่านได้รับชมและจะได้ซื้อกันถูกๆนะฮะว่าคันไหนเหมาะกับท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับรถที่เป็นรถในระดับผู้บริหารนะครับก็คือรุ่น Camry นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมแล้วก็พาแนะนำนะครับว่ามันมีอะไรต่างกันในระหว่างรุ่นท็อปรองท็อปแล้วก็รุ่นล่างสุดนะครับ คือรถคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้มีทั้งหมด4รุ่นย่อยด้วยกันนะครับโดยรุ่นล่างสุดเนี่ยเขาจะเรียกว่า 2.5 Sport นะครับ รุ่นท็อปสุดเขาจะเรียกว่า 2.5 Hybrid Premium Luxury นะครับถ้ารุ่นรองท็อปเขาก็จะเรียกว่าตัดคำว่า Luxury ออกนะครับ ถ้าเป็นรุ่น ที่3เนาะหลังจาก Premium ธรรมดานะครับก็จะเป็น 2.5 premium ที่ไม่ใช่ Hybrid ธรรมดานะครับโดยราคานะครับถ้ารุ่นล่างสุดก็คือ 1.475 ล้านบาทนะครับถ้าในรุ่นท็อปสุดนะครับที่เป็นรุ่น Hybrid Premium Luxury ราคาอยู่ที่ 1.809 ล้านบาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้สีที่เป็นสีขาวมุกนะครับก็คุณจะบวกไปอีกแสนหนึ่ง ไปอีก10,000นะครับก็จะเป็น 1.819 ล้านบาทนั่นเองนะครับ มาเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูกันนะครับตามผมมานะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับรถนะครับนี่รถหรูระดับ D segment ของทาง Toyota นั่นเองนะครับโดยคู่แข่งเขานะครับคู่แข่งเขามีด้วยกัน2แบรนด์ด้วยกันนะฮะในตอนนี้นะครับก็คือมี Toyota ตัวนี้นะครับตัว Camry นะครับแล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งคือของ Honda นะครับคือ Honda Accord นั่นเองนะครับ สองรุ่นนี้นะครับมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ ในส่วนของ Camry นะครับเขาเน้นในทางของผู้บริหารการนั่งสบายรถครอบครัวนะครับเป็นแบรนด์ของ Toyota อยู่แล้วนะครับเครื่องอาจจะไม่ได้แรงเท่าในส่วนของ Accord มากนะครับเพราะ Accord เขาจะเน้นไปทางขับสนุกสนานเครื่องแรงนะครับแรงม้าแรงบิดของ Accord จะสู้แต่ในเรื่องของช่วงล่างแล้วการขับขี่นั้นถือว่าไม่ด้อยเลยนะครับ ก็คือนั่งสบายนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในรถคันนี้นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับของรถ Camry นี่นะครับ ก็คือส่วนหน้านะครับคือ อิสระ MacPherson Strut นะครับ พร้อมดิสเบรกที่เป็นระบายความร้อนนะครับ ในส่วนหลังก็คือเป็น อิสระปีกนกคู่นะครับ2ชั้นด้วยกันนะครับ ก็ส่วนหลังก็เป็นในส่วนของดิสเบรกเหมือนกันที่ระบายความร้อนนะครับ คุณจะเห็นว่าในส่วนของช่วงล่างนะครับเขาจะยกมาจากรถหรูนะครับของทาง Toyota ก็คือในส่วนของ Lexus นั่นเองนะครับ เอามาใส่ในรถคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการนั่งถ้าเป็นปีกนกคู่อย่างที่บอกไปนะครับของ CHR ที่ผมเคยรีวิวนะ มันจะมีความแบบว่านั่งสบายแล้วก็ นั่งสนุกนะครับ สบายและสนุกในคันเดียวกันนะครับ คุณจะไม่รู้สึกว่าเวลาตกหลุมเนี่ยจะเจ็บก้นอะไรนะครับ อันนี้ยืนยันได้ผมลองมาแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้มันจะมี2แบบนะครับ คือเขาจะแบ่งเป็น2กรุ๊ปใหญ่นะครับ กรุ๊ปแรกคือเป็นกรุ๊ปเครื่อง ICE คือเครื่องยนต์สันดาปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกกรุ๊ปหนึ่งคือเป็นกรุ๊ปของ hybrid นะฮะ ก็จะมี 2 รุ่นย่อยในแต่ละกรุ๊ปนะครับ อันแรกเราจะมาดูกำลังของในส่วนของ ICE ก่อนนะครับ ICE นี่เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2.5 ลิตร ธรรมดาไม่ใช่เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 209 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ 250 นิวตันเมตรนะครับ ถือว่ารถใหญ่ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นเครื่องเบนซินธรรมดาไม่มี hybrid นะ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงนะครับ เอาอย่างมากได้ดีก็ประมาณ 16 ก็หรูแล้วนะครับ เพราะว่า เครื่องมันใหญ่นะฮะ ทีนี้ถ้าไปในส่วนของ hybrid นะครับ ในส่วนของ hybrid นะครับ ซึ่งกำลังแรงม้าสูงสุดที่ให้ในคันนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 211 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ด้วยกำลังของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เขามีความจุอยู่ที่ 1.65 กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้ที่เราดูอยู่นะครับ มันคือในส่วนของรุ่นท็อปนั่นเองนะครับ รุ่นท็อปเขามีชื่อว่า 2.5 HEV Premium Luxury นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1.809 ล้านบาทนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินนะ ไม่บวกค่าสีเพิ่มนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาดูรอบคันนะครับ ว่ารอบคันมีอะไรน่าสนใจบ้างไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนแรกนะครับของรถคันนี้นะครับ เราจะดูกระจังหน้าก่อนนะครับ ในคันนี้มันเป็นรุ่น hybrid ในคันของ hybrid นะครับเขาจะมีกระจังหน้าที่เป็นสีโครเมียมรอบคันนะฮะ จะมีสีโครเมียม ถ้าคุณเห็นโครเมียมแบบนี้คุณรู้ได้เลยคันนี้เป็นรุ่นของ hybrid นะครับ อันนั้นเรายังแยกไม่ได้นะครับ ว่ามันเป็นท็อปหรือรองท็อปนะ ท็อปกับรองท็อปเราจะมาแยกในส่วนของมีซันรูฟนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างภายในเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะ มีโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ hybrid นะครับ ก็คือพวก 2.5 premium หรือ 2.5 sport ธรรมดานะครับ ตรงนั้นจะเป็นกระจังหน้าพวกนี้จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยมันจะมีคมพวกนี้จะเป็นสีดำหมดเลย ตอนนี้มันจะเป็นสีเงิน เราก็รู้เลยนี่เป็น hybrid แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกเป็น hybrid คือส่วนหน้านะครับเขาจะเห็นตราโตโยต้ามีกระจกครอบ แล้วก็มีสีฟ้ารอบๆนะครับ เนี่ยรู้เลยว่าเป็น hybrid แน่นอนนะครับ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นท็อปตัวนี้นะครับจะมีกล้องรอบคันนะครับกล้องรอบคันก็จะให้แค่รุ่นท็อปถ้ารุ่นรองหรือว่ารุ่นอื่นๆนะจะไม่มีกล้องรอบคันจะมีแต่กล้องหลังอย่างเดียวนะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่จริงๆควรจะให้มานะแต่ว่า ไม่เป็นไร จริงๆถ้าอยากซื้อรถอย่างนี้ก็คงจะเอารุ่นท็อปเลยนะ ใช่ <laughs> ไหมเพราะว่ามันจะได้ความแบบ premium luxury นะฮะความสวยงามนะครับ ทีนี้ในส่วนของรูปแบบการตกแต่งนะครับเขาจะมีสันมีคมอะไรต่างๆของรถนะครับซึ่งดีไซน์ต่างๆเขาก็ลักษณะคล้ายๆตัว Lexus รถหรูของ Toyota นะครับเราก็สังเกตดูนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของลิ้นแล้วก็บริเวณด้านล่างบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์มีหลัง4หน้า4จุดนะครับตรงนี้คือเซ็นเซอร์นะ โอเคตรงลิ้นนี่ก็จะตกแต่งเป็นสี piano black สีดำๆนะครับ มีความสวยงามนะฮะ ในส่วนของไฟนะครับไฟนี่เป็น LED เต็มระบบนะครับมีระบบ Auto High Beam มี Auto High Beam มีเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light บริเวณนี้นะครับ ไฟตัดหมอกก็มีเหมือนกันไฟตัดหมอกเป็น LED อยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคนะ ไอ้พวกระบบเปิดไฟอะไรพวกนี้เขาให้มาดีนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาในส่วนนี้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของ ข้างๆบ้างนะครับในส่วนของล้อนะครับล้อยางอันนี้เป็นล้อยางขนาด 18 นิ้วนะครับถ้าเป็นรุ่นรองท็อปหรือรุ่นพวกที่เป็นเครื่อง ICE นะครับตัวนั้นจะเป็นรุ่นขนาด 17 นิ้วนะครับขอบยางตัวนี้ขอบยางจะใหญ่กว่านะครับข้อดีของขอบยางที่ใหญ่กว่าคือจะทำให้การขับขี่ถนนแล้วก็การจับ ล้อของบนถนนนะครับ สามารถทำได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลายล้อแบบใกล้ๆกันนะครับมาเดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนของลายล้อนะครับลายล้อเขาจะมีความเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีรมควันเงินๆแล้วก็เป็นสีดำๆบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีโตโยต้าตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีตรา hybrid นะครับบ่งบอกว่าเป็นรถ hybrid อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแยกออกนะครับว่าเป็นรุ่นไหนของรถนะครับทีนี้เรามาดูส่วนกระจกนะครับกระจกนี้จะเป็นในส่วนของกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นสีเงินเนาะ ก็จะมีไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับ โอเคตัวนี้มีระบบ blind spot ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยเขามีหลายอย่างนะครับมีในเรื่องของ VSC นะครับมี traction control มี brake assist นะครับแล้วก็มีการเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็มีระบบพร้อมช่วยเบรกนะครับสมมติว่าใกล้ชนแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ All Speed Dynamic Radar Cruise Control นะครับเป็นแบบ Stop and Go หมายความว่าเมื่อคุณพยายามเปิดโหมดนี้นะครับเพื่อตามรถคันหน้ารถคันหน้าทำการเบรกรถคันนี้จะเบรกด้วยเช่นกันนะครับเพื่อไม่ให้ชนคันหน้านะครับ แล้วเมื่อรถคันหน้านะครับทำการ เบรกเพื่อหยุดติดไฟแดงนะครับรถคันนี้ก็จะหยุดความเร็วจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เมื่อรถคันหน้าพยายามเดินทางออกปุ๊บรถเราก็จะวิ่งตามเลยนะครับอันนี้ก็เป็นระบบที่ดีที่ให้มานะครับ นอกจากนั้นนะครับจะมีในส่วนของระบบ RCTA นะครับก็คือเตือนขณะถอยหลังว่ามีวัตถุเข้าใกล้หรือเปล่านะครับแล้วก็มี RCTV ด้วยเมื่อคุณพยายามถอยแล้วมีหมาตัดหลังรถปุ๊บมันจะเบรกให้เพื่อไม่ให้ชนน้องหมานะครับนี่ก็เป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะฮะ มีระบบ lane keep ด้วยนะครับเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็พร้อมดันกลับให้อยู่กลางเลนด้วยนะครับนี่ก็ควรจะมีอยู่แล้วนะฮะเป็นระดับรถหรูขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ผมอยากให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นก้านตรงนี้ขอบๆใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเหมือนเป็นเรื่องของหลักการอากาศพลศาสตร์ ก็คือเมื่อลมพัดรถมาปุ๊บผ่านหน้ารถมา มันจะตรงนี้แล้วก็แหวกออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงใส่ตรงบริเวณกระจกนี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจเขา ก็เป็น Smart Entry แล้วก็ Keyless and Go นะครับพกกุญแจไว้ทำการเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ อ๋อในส่วนของกระจกผมยังพูดไม่หมดนะครับ กระจกนี่มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือ นอกจากมี blind spot แล้วคุณทำการถอยรถนะครับ กระจกจะทำการพับหูกระจกลงนะครับ หูกระจกควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านนะครับ ตามสำนวนไทย
ไปตรงครับ
จุ้ยโอเคนะครับ ทีนี้เราจะไปดูของส่วนของวิวกว้างๆของตัวรถนะครับเดี๋ยวตากล้องถอยมานิดนึงนะฮะก็จะเห็นว่าความเป็นโครเมียมในตัวรถค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งแต่ขอบกระจกจนถึงประตูจับนะฮะเขาใส่มาเยอะอยู่นะครับล้อก็เช่นกันนะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองเปิดประตูบานหลังนะฮะว่าใหญ่พอแค่ไหนนะครับ ก็ จริงๆก็กว้างระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบกับรถผมก็พอกันแหละนะครับ แต่ที่นั่งจะดูเตี้ยนิดนึง ถ้าคุณเข้าไปนั่งมันก็จะแบบ หน่อย ประมาณนี้นะครับพอดีคนในรถเขาเปิดเพลงนะฮะ เสียเขาเปิดเพลงอยู่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของภายในรอบคันนะครับ ทีนี้เราจะไปดูข้างหลังบ้างนะ ข้างหลังมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะเห็นตราโตโยต้าเป็นสีนี้อยู่ครับ สีฟ้าๆนะครับบ่งบอกว่าเป็นรถ hybrid นะครับ มีตรา Camry ติดตรงนี้ชัดเจนนะครับ มีสัญลักษณ์ hybrid นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ เป็นไฟ LED เกือบจะเต็มระบบนะฮะ มันจะมีอันนึงที่มันไม่ใช่ LED นะครับ ก็คือไฟถอยเนี่ยเห็นไหม <laughs> นะครับ ประมาณหนึ่ง ในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับรถเก๋งมันไม่มีที่ปัดน้ำฝนอยู่แล้ว แต่คุณจะเห็นว่าเขาไม่มีเสาอากาศ เสาอากาศก็จะฝังไว้กับตัวกระจกหลังนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไว้แบบนี้ให้มันดูไม่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวหามาทางผมนะครับ ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของรีวิวภายในรถนะครับ เรารีวิวรอบคันเรียบร้อยแล้ว ว่าภายในมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ตัวท็อปกับรุ่นท็อปต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะไปสรุปอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ ไปเราไปดูกัน
ก็เอาละครับก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Camry Hybrid ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับผม ครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบปรับไฟฟ้านะครับผม ในส่วนของตัวนี้ครับจะเป็นระบบควบคุมมัลติฟังก์ชัน ในส่วนของหน้าจอมัลติมีเดียต่างๆครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของควบคุมการขับขี่ทั่วไปครับก็ในส่วนของการควบคุมจะมีในส่วนของการ keep lane หรือพยายามทำให้รถอยู่ในเลนเมื่อรถออกนอกเลนครับผม หรือในส่วนของ cruise control ก็มีครับผมวิธีใช้ก็กดปุ่มตรงนี้ครับแล้วก็กดคำว่าเซตนะครับ ก็มาดูในส่วนของเบาะกันนะครับผมว่ารุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังแท้ครับผสมกับเบาะที่เป็นหนังเทียมนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมทีนี้ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับผมจะเป็นเบาะที่ปรับระบบไฟฟ้านะครับผมซึ่ง ในส่วนของ camry นั้นมีทุกรุ่นครับผม ทีนี้ในส่วนของรุ่นท็อปนะครับผมถ้าคนข้างหลังจะปรับให้คนข้างหน้าครับสามารถปรับตรงปุ่มนี้ได้ครับ ดูในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับผมว่ามีเป็นไงบ้างนะครับผม ในส่วนของจอเรือนไมล์นะครับผมจะเป็น จอขนาด 7 นิ้วนะครับผมเป็น LED ครับในส่วนฝั่งนี้จะเป็นจอแบบอนาล็อกทั่วไปครับผม โดยจออนาล็อกตัวนี้จะเป็นในส่วนของการควบคุมระบบความเร็วครับผมแล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของระบบ อัตราเร่งครับผมมาดูในส่วนของจอควบคุมระบบมัลติฟังก์ชันหรือมัลติมีเดียต่างๆนะครับผม ในส่วนของรุ่นท็อปตัวนี้ครับผมจะเป็นแบบ 9 นิ้วนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปจะเป็น 8 นิ้วนะครับ สามารถควบคุมระบบต่างๆในรถได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลง เรื่องของควบคุม Wi-Fi หรือ ระบบกล้องอะไรต่างๆสามารถควบคุมนะนี่คือมุมกล้องในส่วนของ 360 องศานะครับผมเป็นไงครับ เราจะมาทดสอบกันในส่วนของลำโพงกันนะครับว่ารุ่นนี้ลำโพงเป็นยังไงกันบ้างเสียงเบส โอเคไหมนะครับผม มาลองกันเลยนะครับ
เพลงเก่าไปนิดนึงนะครับ โอ้
เพลงนี้แหละ
ทีนี้เบสโคตรหนักเลย
แล้วก็ลองเสียงเบสหน่อยนี่แหละจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นไงบ้างครับเสียงเบสเป็นไงบ้างครับเร้าใจไหมครับผม ของระบบเครื่องปรับอากาศครับผมจะมีในส่วนของ รุ่นท็อปจะเป็นแอร์แบบแยกโซน3ตัวนะครับผมก็คือด้านหน้าจะมีอยู่2ตัวแล้วก็ด้านหลังอีก1ตัวนะครับและยังมีในส่วนของรุ่นท็อปนะครับจะมีระบบที่สามารถกรองพวก ฝุ่น PM 2.5 ที่ว่าระบบ Nano E นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของระบบ Wireless Charger นะครับผม สำหรับรุ่นที่รองรับระบบ Wireless Charge สามารถชาร์จตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของระบบ ที่วางพวกแก้วน้ำหรือ ขวดน้ำอะไรต่างๆก็วางตรงนี้ได้ครับผม
จะเห็นเป็นลวดลายเป็นลายไม้นะเห็นไหม
ซึ่งแต่ว่าสิ่งที่พิเศษของรุ่นนี้ก็คือ มีทั้งหมด 4 โหมดการขับขี่ด้วยกันครับผมก็จะมีในหนึ่งตัวนี้ก็คือโหมด Eco นะครับผม โหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับผมรวมถึงโหมด ไฟฟ้าก็ยังมีให้ลองด้วยนะครับผมในส่วนของตัวนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของ auto brake มือ auto brake hold ครับผมแล้วก็เบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้าครับผม อันนี้ก็คือสามารถเปิดพัดลมให้คนนั่งหน้าสามารถเย็นสบายได้ครับผม
ลองเปิดดูนะครับ ถ้ากด3ก็จะเป็น3เนี่ยเบาะเรามันจะมีอากาศมันจะมีลมออกมาก่อนลองเอามืออ้างดู เนี่ย
มันออกมาตรงไหนวะ
ออกมาจากหลัง มันจะเป่าหลังเรา
รู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันจะเป่าหลังนะครับ มันก็จะให้ความสบายในการนั่ง
เรามาดูในส่วนของระบบช่องเก็บของกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ถือว่าโอ้ลึกพอสมควรนะครับผมอันนี้เงินใครไม่รู้นะครับผมก็ในส่วนของภายในครับผมถ้าสังเกตก็คือมีความเป็นพรีเมียมสมกับเป็น รถระดับเจ้านายนะครับผม นะครับขอบเป็นไงครับผมตัวนี้เป็นขอบโครเมียมมีลายตัดกับลายไม้นะครับผมก็มีในส่วนของ ambient light ตัวนี้จะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของกระจกมองหลังกันครับว่าตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้นะครับผมสามารถตัดแสงแบบเวลามีรถข้างหลังสาดมาเนี่ยจะได้ไม่แสบตานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของชั้นด้านล่างด้าน บนตรงนี้ครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะเปิดซันรูฟกันนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง1 2 3ซันรูฟตัวนี้ไม่ใช่แบบ panoramic นะครับผม
โอเค
โอเคทีนี้เราจะมาลองปิดกันนะครับว่าเป็นไงบ้างครับ โดยส่วนตัวผมว่ารุ่นนี้ซันรูฟไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับผมตามสไตล์รถเจ้านายครับจะมีม่านบางตัวนี้ด้วยครับผมกรณีที่แบบ บังแดดครับผม ก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับผมว่าพวงมาลัยรุ่นนี้มีลูกเล่นเพิ่มเติมต่างๆมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พวงมาลัยที่เป็นแบบ pattern shift นะครับผม หรือเราสามารถปรับพวงมาลัยระบบไฟฟ้าได้กดตรงนี้นะครับ1 2
สวัสดีครับ ผมคือประธานบริษัท โอเคครับ เราจะมารีวิวในส่วนของที่นั่งหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เอาอันแรกก่อนเลย อันนี้ไฮไลท์มากนะฮะ คือ เบาะปรับไฟฟ้าของคนนั่งหลังนะครับ นี่นะครับ เรากดปุ่มขึ้นมามันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมนะ ตรงเนี้ยควบคุมหลายอย่าง ตรงนี้ควบคุมสามารถควบคุมแอร์ตรงคนหลังได้นะครับ ผมอยากให้ปรับเย็นปรับร้อน กดปุ่ม ได้หมด อยากปรับเบาะง่ายๆนะครับ อยากปรับไปข้างหน้า ปรับหลังนะครับ อย่างนี้ได้ ผมก็จะเลื่อนเบาะมาข้างหน้าอย่างนี้ ถ้าผมอยากนอนสบายๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และประมาณนี้คือสูงสุดของรถคันนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าอย่างนี้เลย ก็คือนั่งรับบทเป็นผู้บริหารนะครับ ปกติผู้บริหารก็จะนั่งฝั่งนี้นะครับ มันสบายกว่า เราอยากพับเบาะหน้าตามใจฉันนะครับ สมมติผมอยากปรับเบาะตรงนี้ได้แล้วกดปุ่มนี้ เนี่ย อย่างนี้ทำได้หมดเลยนะครับ มันก็โอเคนะครับ เนี่ยวิธีใช้เหมือนเดิมที่ผมบอกกดปุ่มที่เป็นรูปเหมือนปุ่มเปิดไฟอะไรพวกนี้นะครับ ปรับได้หลายอย่าง ปรับเพลง ปรับอะไรจากคนนั่งหลังได้ แล้วอยากฟังเพลงดังๆ ตึ๊ดๆ จูน ออโต้จูน เปิดช่อง ปรับให้คนนี้ก็ได้ สมมติคนนี้แอบเผลอหลับ ปรับให้เขานะครับ ได้หมด เราสามารถทำได้ ทีนี้ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ก็กว้างประมาณนึงนะ ก็น่าจะเป็นแก้วแบบอเมซอนอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นแก้วอ้วนๆอาจจะไม่ได้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็คือรถคันนี้ถ้านั่งกัน4คนอ่ะโอเคสบายนะครับ แบบผมนั่งหลังเนี้ย นิ่มๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่านั่งกัน5คนนี่จะลำบากนิดนึง อาจจะไม่ดู เพราะว่าตรงนี้มันใหญ่นะครับ ผมมานั่งตรงกลางเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้สภาพ มันจะหนุนหลังไงมันจะปวดหลังนะครับ ไม่ค่อยดีเนาะ ทีนี้เราจะลองเปิดไฟนะครับ ไฟเป็นยังไง ไฟตรงนี้เป็น LED นะ เต็มระบบของทั้งสองนี้เลยนะครับ สวยงามดีเนาะตัวนั้นก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับทุกรุ่นย่อยเขาจะมีให้หมดเลยคือในส่วนของม่านบังแดด เปิดตรงนี้ได้นะครับ ตัวเนี้ย C class ก็มี E class ก็มีนะ ถือว่าให้มาโอเคนะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้นของการนั่งคันนี้นะครับ ก็เหมาะกับผู้บริหารดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการขับนะครับ ว่าการขับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่านั่งสบายสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Toyota Camry นะฮะ Hybrid นะฮะ HEV Premium Luxury นะครับ เป็นรุ่น Minor Change นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1.809 ล้านบาทนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของสีขาวมุกเนาะ ก็จะบวกไปอีกแสนเอ้ยอีก10,000นะครับ โอเค ในส่วนของตัวนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของการขับแล้วก็การรีวิวนะฮะ หลังจากที่รีวิวรอบคันไปแล้วนะครับ คุณจะเห็นว่าลักษณะภายในแล้วก็การตกแต่งต่างๆของรถคันนี้นะครับ ดูข้างๆแบบ หรูหราดีนะครับ เหมาะกับเป็นรถ D segment นะฮะ คนที่ซื้อมาก็จะเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นแบบ ประมาณว่าคนที่ติดใจในรถ D segment นะฮะแล้วขับแล้วเอ้ยเพราะว่าถ้าคนที่เคยขับ D segment เนี่ยบางทีเขาไปนั่ง C segment เขาอาจจะ คิดแล้วคิดอีกนะฮะเพราะว่าเคยนั่งแบบนี้มันสบายนะฮะรถมันฐานล้อยาวนะครับ ก็แล้วอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับผมที่ลองมานั่งดูนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยในเรื่องของการ นั่งของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนี่ก็คืออย่างที่บอกข้างหลังมันจะเป็นแบบปีกนกคู่เนาะเป็น double wishbone นะฮะซึ่งตัวนี้มันจะทำให้การนั่งการซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยดีนะครับ ซึ่งผมได้ลองขับในตัว CHR แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้น ลองไปขับลงหลุมนิดๆ <laughs> ก็คือรู้สึกเลยว่าการสะเทือนเนี่ยน้อยนะครับ ก็คือเป็นข้อดีของตัวนี้นะครับ ซึ่งในเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยเขาก็ได้ประมาณว่า ยกแบบมาจากตัวรถหรูของ Toyota นะครับ ก็คือในส่วนของตัว Lexus นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็ถือว่าเอามาได้ดีนะครับ นี่เราลองเข้าโค้งความเร็วสูงนะฮะ เมื่อกี้ใส่เต็ม ในส่วนของการขับนะครับพวงมาลัยมีความนิ่งดีนะครับ ระบบความปลอดภัยนี่ให้มาเยอะให้มาเต็มที่เลยนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผมขับลงร่องหรือลงที่เป็นเส้นถนนนะครับ ที่มันเป็นเส้นแบบมีการสั่นสะเทือนนะครับก็คือเราจะรู้สึกได้น้อยมากนะครับตัวนี้จะค่อนข้างนิ่มดี พวงมาลัยก็มีความนิ่งดีนะ ผมลองปล่อยให้ดู ทีนี้ผมจะลองดูในส่วนของ มาจะเราจะลองระบบ lane keep นะฮะลองขับออกนอกเลนดู เนี่ยครับเขาดันให้แล้วก็ มีเสียงเตือนด้วยมาสู่กลางเลนนะครับ ที่ลองดูนะครับ ทีนี้เราจะลองระบบในส่วนของระบบAll Speed Dynamic Radar Cruise Control นะครับ ตัวนี้มีการปรับปรุงมามากขึ้นก็คือในส่วนของ ที่ปรับจากรุ่นที่แล้วนะครับ มีในเรื่องของ all speed ไม่พอนะครับ เป็น adaptive แล้วก็เป็นในส่วนของ stop and go นะครับ มีวิ่งตามคันหน้าเขาจอดก็หยุดตามเขาถอยเขาวิ่งไปข้างหน้าก็วิ่งตามเขานะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการเข้าโค้งนะครับ ถ้าเราเปิด Cruise Control นะ เขาจะมีในส่วนของลดความเร็วขณะเข้าโค้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับนะครับ อันนี้คือที่ใส่มาเพิ่มนะ ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ให้มาดีนะครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ ก็มี 4 โหมดด้วยกัน Eco Normal Sport แล้วก็ EV Mode นะครับ EV Mode จะทำงานก็ต่อเมื่อแบตมันเหลือพอนะ ซึ่งถ้าเป็นการทำงานปัจจุบันของตัวเนี้ยคือมันก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ ก็ประมาณนี้ เราจะลองโหมดดูในส่วนของโหมดสปอร์ตดูนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราหาจังหวะแซงดูนะครับ ว่ากำลังได้ขนาดไหน โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจากความเร็ว 80 แล้วพุ่งกระโดดไป 120 นะครับ แล้วเราดูว่าโหมดสปอร์ตเนี่ย มันได้อัตราเร่งประมาณกี่วินะครับ มันติดหรือยัง ถ้าติดมันจะขึ้น อ๋อ มันจะขึ้นสีแดง
สีแดง
อ๋อ เอาแสดงว่ามันสปอร์ตมาตลอดเลย ไม่รู้เรื่อง
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
<laughs> โอเคครับ เราจะลอง 80 ถึง 120 นะครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่วินะครับ 3 2 1 โอ้ ติดเบาะอยู่นะเนี่ย โอเค 120 ถอนนะครับ กลับไปโหมด normal เหมือนเดิมปึ๊บ ติดเบาะอยู่นะปอน เมื่อกี้ฟึบไง แต่วืบแบบนวลๆ ก็คือ ล้างติดเบาะแบบนวลๆนะครับ ไม่ได้แบบหวักอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ก็คือค่อยๆ ประมาณนี้ เร็วๆดีนะ นิ่มตูด คนข้างหลังนะถามคนข้างหลัง คนข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับ นั่ง
นั่งสบาย
คันนี้
สบายจนหลับเลยครับผม
ทำไมจนหลับ เดี๋ยวเพิ่หลับแล้วกล้องหลุด
อันนี้คือขนาดแบบขายาวอันนี้ปรับเบาะข้างหลังก็ยังนั่งสบายอยู่
อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนนั่งหลังนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปก็คือเบาะไฟฟ้าคนหลังเนาะ เราปรับ เอนได้สมควรนะครับ ข้างหลังไม่ได้ปรับราบไปขนาดนั้นนะ ก็คือสามารถปรับได้ระดับหนึ่งนะครับ ปรับเอนไประดับหนึ่งแบบหลังไม่สบายตัวเองเป็นคนหลังไอ้นิดนึง ก็ได้นะครับ แล้วก็คนนั่งหน้าเนี่ยเบาะหน้าคู่นะฮะ ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ เพราะผมนี่ปรับแบบทิศทาง แล้วก็ในสองพวงมาลัยนี้ก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ หมุนตรงบริเวณนี้เนาะที่พูดไปตอนแรกนะครับ
ใช่ครับ ก็เสริมตัวตรงฟังก์ชันตรงด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยนอกจากเราจะมีการสามารถปรับเอนหลังนะครับได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับ ม่านบังแดดด้านหลังเองได้ด้วยนะครับ กรณีที่เรา
อ๋อ
เดินทางแล้วแดดมันส่องในด้านหลังเราสามารถกดปุ่มแล้วก็ดัน ม่านไฟฟ้าด้านหลังขึ้นมาได้นะครับ
ผมกำลังถามหา ตอนแรกผมไม่เห็นม่านบังแดดหลังแล้วเปิดยังไงนะครับ
อ๋อครับ เปิดได้2ที่ครับเปิดจากตัวตรงทางด้านนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวนะโทษที
นี่ครับ
นี่ครับปึ๊บ
อ๋อ
ใช่
นี่ฮะ
อ๋อ
คนละพูดไปยัง
ติดแล้ว
โอ้ไม่เหมือน E-Class เลย ใช่เลย
สี่คนก็ได้นะครับ
แต่พี่แจกเห็นไหมข้างหลังอะ
สี่แต่มันจะเบียด
ม่านบังแดดมันจะเปิด ถ้าผมปิดผมก็กดตรงนี้ได้แล้ว
ครับ ใช่
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีตัว
ตอนแรกถามหาว่าไม่มีหรือเปล่า
HUD พูดไปแล้วใช่ไหมครับที่จะมีตัวไมค์ดิจิตอลอยู่ตรงด้านหน้าด้วย
ครับตัวจอพูดแล้วไม่มี
ใช่ใช่ครับแล้วก็เมื่อกี้นี้พูดถึงตัวปรับม่านเนาะแล้วก็อีก2ฟังก์ชันก็คือปรับอุณหภูมิ โทษทีครับปรับในส่วนของตัว คลื่นวิทยุนะครับเราสามารถปรับจากด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ปรับลดเพิ่มเสียงได้ด้วย
อ๋อใช่
นะครับ
ลองเล่นแหละได้อยู่
ลองได้เนาะ
ปรับแอร์ก็ปรับข้างหลังเหมือนกัน
ปรับแอร์ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ
ตอนแรกที่รอมันขับอยู่นะครับผมก็พยายามหาข้อติอยู่ว่าอะไรมันมีอะไรบ้างก็โอเคนี่ก็จะให้เป็นรุ่นท็อปก็จะให้กล้องรอบคันเนาะ
ครับ
แต่ว่าความชัดมันก็ ให้ไปดูกันเอง
โอเค
<laughs> มันก็ค่อนข้างจะ ตัวผมว่ามันน่าจะชัดได้กว่านี้น่าจะ HD กว่านี้
Camry รุ่นเรื่อง
นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเร่งกระทันหันนะที่ความเร็วประมาณ120แล้วกันเนาะ ผมเร่งให้ถึง120ก่อนนะครับทีนี้เราจะลองไปเร่งกระทันหันครับสมมติมีหมาหลบหน้าถนนนะ3 2 1สลับ โยนไหมครับคนข้างหลัง
ไม่โยนมาก
ไม่โยน
ไม่โยนมากโยนนิดนึง
ใช่ มาเราจะลองอัตราเร่งสู่ถึง100 Toyota camry นะครับ3 2 1
เอ้ยลืมจับเวลา
100โอ้ยเร็วอยู่นะ
5 9 วิประมาณนั้น
ประมาณ9 วิ
เราจับช้ากว่านิดนึงหรือเปล่า พี่จับพอดีไหมตอนที่ผมกระทืบคันเร่งปึ๊ก
อืม
ใช่ไหม
ครับใช่ น่าจะประมาณ
สี่หน้านิด
8.5 ถึง 9นี่แหละประมาณนี้ครับไม่เกินนี้
ได้เดี๋ยวไปดูอีกทีบางทีเราวัดไม่ถูก
ปกติ
เอ้ยเร็ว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 ดี
ที่สูงประมาณเท่าไหร่นะครับ
180ครับ สูง180
อืม
ไม่ติดหรอไม่พี่เบาะมันปรับได้
อ๋อ
ผมจะปรับให้เตี้ยมันก็ได้
อันนี้ยังไม่ได้ปรับเอน
ผมยังไม่ได้ปรับ
<laughs> อันนี้ปรับแบบตรงธรรมดา
ถ้าบอกตรงเอาพี่ถ้าบอกตรงจริงๆมันก็ดีๆนะแต่ว่า
แล้ว ถ้าพี่มานั่งหลังมันจะติดหน่อยใช่ไหมครับ
นั่งข้างหลังก็ไม่ติดนะเพราะว่าพี่จะปรับเอนลงอีกประมาณนี้ปรับเบาะเอนออกประมาณนี้
อ๋อ
มาจะลองโหมด Eco นิดนึงฮะเร่งดี โหมดประหยัดน้ำมัน
เวลาเหยียบมันจะเนืดๆหน่อย
มัน จะตอบสนองช้าหน่อยเท่าที่ดู
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ถูกใจเท่าไหร่เอา normal โอเคครับก็นี่แหละครับทั้งหมดของตัว Toyota Camry นะครับ 2.5 HEV Premium Luxury นะตัวท็อปนะครับ ก็การขับบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะฮะอัตราเร่งก็ควรจะมา 8-9 วินี่แหละเดี๋ยวผมจะไปดูในคลิปอีกทีว่าเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเนาะในส่วนของ อันนี้นะครับเครื่องยนต์มันเยอะนะฮะแรงม้ามันตั้ง211ก็ค่อนข้างเยอะดีนะครับ ก็โอเคสำหรับใครที่อยากได้ตัวที่ไม่ใช่ hybrid นะก็ขับสปอร์ตเหมือนกันนะครับ มันก็ดีเหมือนกันนะคือแรงม้าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเร่งสนุกดีนะครับ โอเค แล้วก็ความเท่ของรุ่นที่เป็นรุ่นล่างๆนะครับ ที่เป็นรุ่น 2.5 Sport กับตัว 2.5 premium ธรรมดา ได้ท่อคู่เลยนะ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้มันได้ท่อเดียว โอเค ก็ความสวยคนละแบบนะครับ อยากได้ความดูสปอร์ตท่อคู่รุ่นที่ไม่ใช่ hybrid ก็แล้วแต่
5
นะครับ ราคาก็เริ่มต้น1,470,000ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ จะเป็น 1.8 เนาะประมาณ1.8 ล้านกว่านะครับ
ใช่ครับ
ก็ ว่ากันไปนะฮะอยากได้แบบไหนอยากได้เทคโนโลยี hybrid ประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งออกตัวเครื่องยนต์เงียบตอนออกตัวนะครับ hybrid ก็ตอบโจทย์ดีนะครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยโอเค ทีนี้นะครับ เราก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปที่เราจะพูดนะครับ เราจะรีวิวคันไหนนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ